เนี่ยครับเรากำลังสำรวจมันเราจะจินตนาการให้เป็นรูปอะไรก็ได้ครับ
เฮ้ยดูดิเรือนี่เรือนี่ เหมือนไอเนี่ยเหมือนกระดูกสันหลัง
หรือว่าไดโนเสาร์
ไอ้นกฟีนิกซ์
เหมือนกระดูกสันหลังไดโนเสาร์เลย
ย้อย
โอ้ยดูดิโอ้ย
อันนี้มันจะเป็น
เหมือนบานเนาะ
เป็นริ้วเลยอ่ะ
กำแพงมันจะเป็น ช่องเหมือนกับน้ำตกในสมัยโบราณนะฮะ
ถ้าจับแล้วมันจะหาย อ๋ออันนี้มันเป็นสายนะ
มันจะหยุดเป็น
เป็นฝายน้ำล้นเพราะว่าเราจะ
เออตอนนั้นเป็นภาพใช่
ทำน้ำให้มันพอดีกับการล่องเรือเพราะน้ำที่มันขึ้นลงตามน้ำทะเลถ้าบอกว่าบางครั้งน้ำทะเลลงมากเนี่ย
พี่วัว พี่วัวบอก
เราก็ล่องไม่ได้เราก็เลยทำฝายให้พอน้ำล่องได้นิดเดียว
ก็ลองไม่ได้ โอ้สวยมากเลยลี่
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อันนี้เหมือนหน้ากากเลยอ่ะ มีตาสองอัน
เดี๋ยวจะให้เห็นหน้ากากดีๆแต่ว่าจะให้ดูตอนจบ นะครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ตายยังมีน้ำหยด
อันนี้ ยังมีอยู่เพราะถ้าไปถูกมันบ่อยมันจะตาย มันจะเฉา
อ๋อถ้าเราไปโดนมัน
มันเหมือนกับปะการังครับ ส่องดูกับไฟแม่ก็ได้
เอ้ย
นะ แต่ความแบบดำเลยนะ นามธาตุที่นี่เยอะ
โอ้โห
หน้าเดินไปแล้ว หน้าเดินไปแล้ว
เข้าไปไหม
ไป นู่นถ่ายรูปให้เฮียป้องอีก
เนี่ย ไอ้พวกเขาพวกเนี้ยมันยังสวยงามอยู่มาก แต่ว่าเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งจะได้เห็นของสวยงามอย่างแท้จริง ถ้ำนี้เราจะให้เน้นให้เห็นเรื่อง ห้องโถงห้องพระโรงที่มัน สวยงามมาก